ไม่รับการขอขมาแล้วก็ไม่รับเงินรับทอง คดีจบความคาใจผมก็ยังไม่จบ
ครับ
ผมไปทำอะไร ให้คุณเหรอคุณถึงมาด่าผมนะครับ
ครับ
ถ้าอยู่ต่อหน้านี่โดนตรงนั้นแล้วนะครับ
โอ้โหครับ
ผมผมเป็นคน ไปออกรายการเนี่ยผมถึงไปบอกนะแม้แต่ผมไม่ชอบเนี่ยจะให้ไปออกรายการด้วยกันเนี่ยผมยังไม่ไปเลยครับ นะ
ครับ
ถามว่า ถ้าหมั่นไส้ก็โดนตรงนั้นแหละกลางรายการแหละนะฮะ
ครับ
กลางรายการผมจะเป็นคนอย่างนั้นมานมนานแล้วนะฮะ ซึ่ง มันไม่เข้าท่าผมมองว่ามันเด็กรุ่นลูกอ่ะ
ครับ
คุณรุ่นลูกผมอ่ะแล้วคุณมาเรียกผมมึงเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ครับครับ
มันมันไม่เข้าท่าผมยังไม่ก้าวก้าวร้าวใครเลยนะฮะแล้วผมเนี่ย โตมาจากครอบครัวที่ ต้องแก้แค้นน่ะ
ครับ
นะครับที่มาเป็นตำรวจก็เพราะจะจะแก้แค้นนี่แหละนะ อ่า ก็ขอบคุณปู่มากนะครับปู่ก็ดังไปเลยนะงานเนี้ยฮะ ปู่ปู่
ครับครับก็ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยผมได้คุยกับครูโอ๊คแล้วซึ่งครูโอ๊คเนี่ยท่านเป็นคนดูแลผมตั้งแต่เปิดช่อง
อืม
นะครับแล้วท่านก็ ดูแลช่วยเหลือในด้านเรื่องเกี่ยวกับในโลกออนไลน์อยู่แล้วและเบื้องต้นเนี่ยผมก็ไปเห็นแล้วก็เลยแจ้งไปยังครูโอ๊คว่าครูโอ๊คทำไมพ่อโดนอย่างนี้ก็เลยถามว่าโอเคอย่างนั้นเรื่องข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมส่งแนบไปหาครูโอ๊คแล้วก็พิจารณาไปตามกระบวนการของกฎหมายเอานะก็พิจารณาถามพ่อเอาว่าถ้าต้องการข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อหรืออะไรทุกอย่างนะคลิปหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรายินดีอยู่แล้วนะครับในการช่วยเหลือสังคมให้มัน
อ่า อ่า ได้ได้ อ่า อ่า อืม ก็
ขึ้น
มันมีอีกคนนะไอ้ผู้หญิงเนี่ย
อ๋อครับผมคนนั้นอยู่ที่ฮ่องกงครับพ่อ
โอ้โห ถามว่ามันไปฮ่องกงได้เนี่ยมันเป็นเทวดาหรือเปล่าวะ แล้วผมไปได้ไหมฮ่องกงอ่ะ ผมจะเอาลูกน้องผมสักสิบคนไปฮ่องกงอ่ะ ไปได้ป่ะ
ครับ
เออ ก็ออสเตรเลียยังตาม อังกฤษยังตาม นะฮะ
ครับ
ไอ้ฮ่องกงแค่นี้เองบินไปกินข้าวกลางวันแล้วบินกลับยังได้เลย
ใช่ครับ
เกาะเล็กนิดเดียวเลย
ครับ
ปากเก่ง
ก็ก็
ปากเก่ง
ครับก็ยัง
นะแต่ว่า
กับพ่อว่า ครับ
ไอ้ผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณหนุ่มกรรชัยเขาดำเนินคดี แล้วเดี๋ยวถ้าเข้าเหยียบประเทศไทยเมื่อไหร่จะจับให้
ครับ
จะจับให้นะครับแต่ว่า อ่าว่างๆก็เดี๋ยวจะ ไปที่ฮ่องกงนะไปตามตัวดูว่าปากดีอย่างเงี้ยมันรูปร่างหน้าตาอย่างไงนะครับจะไปยิ้มให้ซะหน่อยนะครับจะไปแต่ว่าโอ้ย
ครับครับครับ ไม่ดี
ไปทะเลาะกับผู้หญิงนี่มันทุเรศว่ะนะเออผมไม่ดำเนินคดีหลักมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
ใช่ฮะ
มันก็ต้องศึกษาประวัติด้วยเวลาจะต่อสู้กับใครอะนะฮะ
ถูกครับ
ผมผมผมก็เป็นคนที่ ถ้าปากดีนี่มันจี๊ดสมองนี่ผมทนไม่ได้เหมือนกันนะ มาเนี่ย
ครับ
นะครับมาเนี่ยเพื่อที่ดำเนินคดีเนี่ยเป็นรายแรกในชีวิตเลยนะจนอายุแม่นจะเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
ใช่ครับผมเชื่อ เพราะว่าปกติเนี่ยคือผมก็อยู่กับกับผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายๆท่านนะครับท่านก็สอนได้ก็แนะนำนะครับหลายๆคนคือคือในเรื่องตรงนี้เราเราตระหนักดีนะครับไม่ว่าจะการอ้างอิงพาดพิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะเน้นมากว่าข้อที่หนึ่งต้องไม่ให้ทำให้ผู้ใหญ่เสียหายมีปัญหาอะไรรับผิดชอบเพียงคนเดียวแล้วจบนะครับ
อืม อืม
แต่เนื่องด้วยตรงนี้นะครับผมได้เก็บข้อมูลหลักฐานหลายๆช่องนะครับที่มีการพาดพิงนะครับถึงพ่อนะครับผมได้เรียบเรียงส่งข้อมูลไปให้กับพี่ครูโอ๊คเรียบร้อย
อืม
นะครับอย่างนี้พ่อก็พิจารณาเอาเองนะ
ไม่เป็นไรพี่พี่นาแล้วเดี๋ยวเล่นงานไอ้คนนี้ก่อนให้มันจบกระบวนการไปก่อนมันยังไม่ขาดอายุความแล้วครับคือ
ไปตามความ ครับ
คดีอย่างเงี้ยมันมีอายุความนับแต่ทราบนะครับ
ครับ
ให้เขานอนทุกข์ใจไปเถอะ ให้เขานอนทุกข์ใจไปเถอะนะครับ
ครับพ่อครับ
แล้วก็มันไม่จบหรอกครับนะฮะมันไม่จบหรอกนะ
ครับยังไงพ่อก็อย่าตรวจเยี่ยวผมนะครับ
ผม <laughs> เฮ้ยแต่ปู่
<laughs> ขอไว้สัก
ไอ้ปู่มหามุนีนี่ฉลาด เชิงกฎหมายนี่ครบนะ
ครับก็ได้เรียนมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละครับพ่อ
ชั้นเชิงด้านกฎหมายเนี่ยครบ เออ
นะครับก็ได้ความเมตตาอนุเคราะห์นะครับผมชอบถือเอาคนอื่นเป็นครูนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่เน้นคือผมต้องการความรู้นะครับเมื่อได้ความรู้ก็เอามาตรองมาตรองเสร็จแล้วก็เอามาแบ่งปันกับประชาชนนะส่วนรูปลักษณ์นะครับบุคลิกผมไม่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 แคร์นะครับผมสนใจอยู่อย่างเดียวว่าสังคมส่วนรวมผมเป็นนชมาก่อนและผมก็ไม่ได้อายใครเพราะอย่างน้อยผมก็เป็นเพชรเม็ดงามนะครับของสำนักงานสตจ
อ่าอ่า อ่า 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 อืม อืม อืม
หรือหน่วยงานปปสอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ได้
ตรงนี้ผมภูมิใจครูผมก็ภูมิใจด้วย
ได้
นะครับ
อ่าขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณพ่อมากนะครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณปู่มหามุนีขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับครับพ่อ ครับขอบคุณมากครับพ่อ
ที่จริงผมไม่อยากเอามาขุ่นเคืองอารมณ์เลยไอ้เรื่องที่ต้องไปแจ้งความดำเนินคดี คุณอนุชิตเนี่ยนะครับและเมื่อวานเขาโทรมาเนี่ย ผมเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ที่รับฟังอยู่แล้วเขาโทรมาว่าคลิปเต็มเขาไม่ได้ด่าก็ผมฟังชัดๆว่ามึงด่ากู นะครับ นะครับส่วนใครจะเอามา ส่งข่าวให้ผมรู้หรือไปตัดต่อหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ไม่ทราบเอาความจริงไปปรากฏกันที่ศาลผมถ้าเดินสตาร์ทเดินหน้าแล้วเนี่ย จบกันที่ขั้นตอนที่ศาลท่านจะพิจารณาว่า คุณถูกคุณผิดยังไงอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ไม่รับการขอขมาขออภัยและไม่เรียกร้องเงินนะครับ นะครับถ้าศาลท่านพิพากษาจำคุกก็อยากให้คุณได้รับโทษจำคุก นะครับ ถ้าศาลท่านจะพิจารณาว่าให้คุณชดใช้ผมก็สุดแท้แต่ศาลแต่ผมไม่ ผมไม่ไปเรียกร้องไม่ไปเรียกร้องนะฮะไม่ไปเรียกร้อง ก็ให้มันจบไป นะครับ ตัดสินใจเดินหน้าแล้วคุณเป็นคนเดียวในประเทศไทยเลยที่เรวัชดำเนินคดีอ่ะ ถือว่าโชคดีที่สุดนะ ที่ตัดสินใจดำเนินคดี ไม่ได้ตัดสินใจโกรธ นะครับ ไม่ได้ตัดสินใจโกรธแต่ผมก็มองว่าอนุชิตเขาก็ซื่อๆนะ นะครับ ก็ซื่อๆแต่ว่าต้องควบคุมอารมณ์ไง ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ไง นะครับ